ถ้าประเทศไทยไม่มีอาจารย์ปรีดีประเทศไทยจะเป็นไง
การเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็น ประชาธิปไตยก็คงจะเกิดขึ้น ถึงแม้ไม่มีอาจารย์ปรีดี อาจจะช้าไปบ้าง เพราะเวลามันเกือบจะสุกงอมแล้ว
ครับ
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นโดยไม่มีอาจารย์ปรีดี คณะทหารเป็นใหญ่ ผมเชื่อว่าราชวงศ์หมดไปตั้งแต่ 2475 หรือระยะใกล้ๆกันนั้นที่เกิดการ ยึดครองอำนาจ นี่อันที่หนึ่ง สอง ถ้าเผื่อว่าผู้ที่ปกครองบ้านปกครองเมือง เข้ากับญี่ปุ่น แล้วจะมีเสรีไทยเกิดขึ้นหรือไม่ ผมเชื่อว่าน่าจะมี แต่น่าจะเป็นเสรีไทยที่ใช้ความรุนแรง เพราะอาจารย์ปรีดีมีความแนบเนียน มีธรรมะเป็นพื้นฐาน และก็มี พลานุภาพ มีบารมีมากพอสมควรที่สามารถจะนำคนแทบทั้งประเทศมาร่วมมือได้ เพราะฉะนั้นการมีอาจารย์ปรีดีนั้น ให้คุณกับประเทศมากมาย
ครับ
และที่บ้านเมือง ไม่อภิวัตไปตามเป้าประสงค์ของท่าน ก็เพราะเราเนรคุณท่าน เราทำร้ายท่าน และเราทำลายกระบวนการอภิวัตทั้งหมด เมื่อไหร่เรายอมรับสารภาพผิด ยกย่องบุคคลอย่างปรีดีพนมยงค์ไม่เฉพาะปรีดีพนมยงค์คนเดียวนะครับรวมทั้งเตียงศิริขันธ์ถวิลอุดล ทองอินทร์ภูริทัตคนต่างๆเหล่านั้นที่ถูกฆ่าถูกทำลาย ถ้ายกย่องคนเหล่านี้คนธรรมดาสามัญเหล่านี้ แล้วผมว่าเราจะไปรอดและผมน่ายินดีนะครับ ตอนนี้ในจังหวัดต่างๆพูดเรื่องนี้กันมากขึ้นเขาจะสร้างรูปคุณเตียงสิริขันธ์ที่สกลนครนะครับเขาจะตั้งชื่อมหาวิทยาลัยถวิลอุดลต่างๆผมว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ผมเชื่อเมืองไทยจะเปลี่ยนไปและเมื่อเปลี่ยนไปตอนนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นคุณค่าของอาจารย์ปรีดีพนมยงค์อย่างแท้จริง
เช่นเดียวกันครับถ้าประเทศไทยไม่มีทักษิณประเทศไทยจะเป็นอย่างไร
ไม่ดีกว่าปัจจุบันมากนัก นะครับ แต่ ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะคงไม่มีคนกลิ้งกระล่อนถึงขนาดนั้น แต่ก็คงจะมีคนกลิ้งกระล่อน รองจากนั้นดังที่เราเห็นได้ไม่ง่ายนักไม่ยากนักในรัฐสภาเวลานี้
แล้วคนที่เสียชีวิต7 ตุลาก็ดีหรือเหตุการณ์ทั้งหลาย อาจจะไม่เกิดก็ได้
ไม่อย่าพูดถึงเพียง7 ตุลานะครับ พูดถึงคนที่ปัตตานี
ครับ
พูดถึงคนที่ถูกเรื่องยาบ้ายามา แต่อันนี้มันก็เป็นเรื่องแล้วไปแล้วนะผมว่าเราอยากจะมาอโหสิกันมากกว่าแต่พร้อมกันนั้น เราน่าจะต้องให้ความยุติธรรมกับคนที่เขาถูกรังแกเหล่านั้นด้วยไม่ว่าจะพวกยาบ้ายามาหรือพวกที่รือแซะ อะไรต่างๆผมว่าเมืองไทยที่สำคัญอยู่ตรงนี้ เราจะต้องเข้าไปหาความยุติธรรม โดยไม่ติดยึดที่ตัวบทกฎหมายมากเกินไป ตอนนี้เมืองไทยยังขาดมากคือความยุติธรรม
เราเอาพฤติกรรมของคุณทักษิณ เรื่องฆ่าตัดตอนยาเสพติด 2,000 กว่าศพ เรื่องกือเซะเรื่องตากใบเรื่องภาคใต้และเรื่องอื่นๆที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นบทเรียนกับเราเนี่ยจะเกิดประโยชน์ไหมครับ
โอ้แน่นอนครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต เราต้องเรียน เรียนไม่ใช่เพื่อเกลียดคุณทักษิณ เรียนไม่ใช่เพื่อจะเครียดเรียนเพื่อที่จะเอาความรู้มาแก้ไขสิ่งผิดให้เป็นถูก เมืองไทยยังไม่ได้ทำเลยนะครับตั้งแต่เราขจัดอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ไป 2490 เรายังไม่เคยกล้าเผชิญความจริง เรายังไม่เคยทำสิ่งที่ผิดให้เป็นสิ่งที่ถูก เมื่อไรเราทำสิ่งที่ผิดที่ถูกเรากล้าเผชิญสัจจะเมื่อนั้นคนรุ่นใหม่จะมีความกล้าหาญทางจริยธรรม ทุกคนจะชูหัว สูงขึ้นโดยไม่เห็นแก่ยศไม่เห็นแก่อำนาจไม่เห็นแก่วาสนา แล้วผมว่าคนไทยเราเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีพอที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน ได้โดยเฉพาะในปีที่ประชาธิปไตยครบ 77 ปี
ตกลงแม้ทักษิณไม่มีแผ่นดินอยู่ก็ต้องรู้ทันใช่ไหมครับ
ก็ พยายามอย่าโกรธอย่าเกลียดเขาเลยนะครับ
ครับ แต่ต้องรู้ทัน
ต้องรู้ทันครับ
ครับ